ร่วมสนับสนุนโดย น้ำส้มสายน้ำผึ้งซิริชิน อร่อยจริงต้องลอง เปิดตัวอย่างเป็นทางการว่ากำลังคบหากันอยู่ค่ะสำหรับอ๊อฟ ศุภณัฐและน้องธัญญ่า อาร์สยาม งานนี้แววว่าทั้งคู่ต่างพากันไปเปิดตัวกับทางบ้านเรียบร้อยแล้วอีกด้วยค่ะ
อ๊อฟกับ แม่ย่าอ๋อ ก็สนิทไหมเหรอครับ
<chuckles>
ก็สนิทระดับหนึ่งอะฮะแต่ไม่ได้มากนะครับสนิทแบบที่ว่าเราช่วยอะไรเขาได้เราก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นผู้ช่วยให้ไปช่วยทำให้เกือบทุกอย่างนะครับเท่าที่ช่วยได้
คุณแม่ก็เอ็นดูนะคะ ตอนนี้เหมือนเขาก็ เหมือนเรามีใครเข้ามา เขาก็เปิดรับ แล้วเขาก็จะดูไปพร้อมๆกับเรา เขาไม่อยากให้เราปิดบังเขา เขาก็จะไม่กีดกัน เพราะถ้าเขากีดกันปุ๊บ เขาจะรู้เลยว่าเขาจะไม่ได้รู้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่จะไม่พูด แม่จะเป็นฟีลที่ดู แล้วก็คิดตามไปเรื่อยๆ แล้วถ้าวันหนึ่งถ้าอะไรที่มันไม่โอเค เขาจะพูดทีเดียวค่ะ
ไฟเขียวให้ไฟเขียวหรือยัง
ถ้าตอนเนี้ยถ้าเขายังไม่ได้พูดอะไรก็แสดงว่าเขาโอเค
วันนี้เจอญาติญาติของน้องธัญญาด้วยพี่อ๊อฟเกรงไหมคะญาติญาติมาจากร้อยเอ็ดกันเยอะเลย
ไม่เกร็งไม่เกร็งเพราะว่าอ๊อฟเคยไปเจอกันบ้างแล้วที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ฝากเนื้อฝากตัวหรือยังคะ
ฝากเนื้อฝากตัวเหรอเมื่อกี้คุณยายก็มาบอก <chuckles> คุณยายมาบอก ไม่เอาไม่พูดไม่พูด
ยายพูดเหรอ
คุณยายพูด
ยายพูดอะไร <laughs>
คุณยายพูดเอาอยากได้ยินเหรอ
เอออยากรู้
ไหนขอดูหน้าลูกเขยหน่อย <laughs>
<laughs>
เขินเลย
<chuckles>
เขินเลย
หนูยังไม่ได้บอกยายเลยว่าเขาเป็นใครยังไม่ได้แนะนำ อืมน่าจะใช่ค่ะ
ทางย่าก็เคยไปกินข้าวกับทางบ้านพี่ออฟแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ คือทางญาติๆหนูอะคือเราเป็นคนต่างจังหวัดเนาะเป็นคนร้อยเอ็ดคนอีสานเงี้ยก็จะเป็นอีกฟีลหนึ่งหนูก็มีความเกรงว่าเฮ้ยแบบพี่เขาถ้าพี่เขามารู้จักทางญาติเราแบบเขาจะรังเกียจหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่ว่าสรุปแล้วคือเขาก็โอเคกับทางญาติเราพยายามแบบ ปรับตัวเข้าหาหนูก็พยายามปรับตัวเข้าหาทางญาติเขาอย่างเงี้ยจริงๆเขาก็ยังไม่ได้แบบขอหนูเป็นแฟนอะไรเลยเออหนูก็เลยยังไม่รู้ว่า
ไม่เอาไม่เอา
<laughs>
ผมอยากทำเซอร์ไพรส์อะไรมากกว่าไม่อย่างนี้มันง่ายไปบอกใต้ต้นไม้เนี่ยนะ โอ้โฮ
<laughs>
อะไรที่มันแบบดีๆกว่านี้ดีกว่า
แสดงว่าตอนนี้เราก็มีคิดอะไรไว้บ้างแล้วกับการเซอร์ไพรส์
ครับ เริ่มคิดเริ่มคิดเริ่มไปคุยกับเพื่อนๆบ้างแล้วอะไร
ก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะว่าพี่อ๊อฟจะทำเซอร์ไพรส์ขอน้องธัญญาเป็นแฟนแบบเต็มรูปแบบเมื่อไหร่ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย